ก็กราบสวัสดีนะครับ นี่ก็กรีดยางเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้พี่ท่านหนึ่งนะครับ พี่เขาขอมาว่านะครับ อยากให้สอนวิธีการปรับความชันนะครับ ความลาดเอียงของหน้ายาง จากลาดเอียงมาก ไปหาลาดเอียงน้อยนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับผม จะบอกวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดหน้ายางนะครับ นี่ตอนนี้เป็นยางที่ไม่ได้กรีดแล้วนะครับ น้ำยางมันมีนะครับ แต่ว่าด้วยยอดยางนะครับ ยอดต้นอื่นมันคลุมนะครับ ก็เลยยอดขาดนะครับ ตัดไปก็ได้น้ำยางน้อยนะครับ ก็เลยยึดไว้นะครับ นี่ผมจะกรีดหน้ายางก่อนนะครับ กรีดหน้ายางนะครับ จากที่ว่าหน้าเอียงเยอะๆ นะครับ พี่เขาขอมานะครับผม ปรับจากหน้าที่ว่ามันลาดเอียงเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้แบบว่าลาดเอียงเยอะๆ ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ลาดเอียงนะครับ ก็พี่เขาขอมาว่าให้สอนวิธีปรับนะครับ หน้ายางจากเอียงเยอะ ให้กลับกลายเป็นหน้าปกตินะครับ หรือว่าเสมอนะครับ ง่ายๆ ครับผม พี่เพียงแค่จิกนะครับ ถ้าว่าหน้ายางมันเอียงเยอะนะครับ ไม่ว่าเอียงขนาดนี้หรือว่าเอียงมากกว่านี้นะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับผม ปักข้างหลังให้หนานะครับ ปักข้างหลังให้หนากว่าปกตินะครับ แล้วก็ไล่นะครับ กรีดช่วงนี้ให้บางลงนะครับ กรีดช่วงที่ใกล้จะสุดมีดนะครับ ให้บางลงนะครับ แล้วก็ตั้งระดับไปให้หนาๆ นะครับ ตั้งลงไปให้เยอะๆ นะครับ ไม่ต้องใช้วิธีลัดนะครับ ค่อยๆ กรีดไล่ไปทีละมีดทีละมีดนะครับ ผมจะไม่จิกลึกนะครับ เพราะเดี๋ยวน้ำยางมันก็จะออกมานะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมันก็จะเริ่มหนาเลยนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังมันต่ำลงมาเรื่อยๆ นะครับ จิกหลังให้หนาครับผม แล้วก็ค่อยๆ ไล่มันนะครับ ไล่กรีดให้บางลงบางลงมานะครับ นี่นะครับ อันนี้เริ่มลงมามากแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แต่ฝั่งนี้ยังลงมานิดเดียวเลยนะครับ เราก็ค่อยไล่ไปทีละมีดทีละมีดนะครับ เราไม่ต้องใช้วิธีลัดนะครับ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัดให้บางๆ มานะครับ ถ้าเราจิกหลังนะครับ จิกหรือว่าถ้าพี่จิกหนาไม่ได้ พี่ก็จิกบางๆ นะครับ แต่จิกซ้ำสักสองสามครั้งนะครับ นั่นนี่มันจิกบางๆ นะครับ แต่จิกซ้ำไปอีกนะครับ ซ้ำไปอีกนะครับ แล้วก็กรีดช่วงใกล้จะสุดมีดตรงนี้นะครับ กรีดให้มันบางลงนะครับ ก็ในทางกลับกันนะครับ ถ้าว่าด้านหลังห้อยไปข้างหลังนะครับ ด้านหลังเริ่มลาดไปข้างหลังมากนะครับ ก็ให้กรีดข้างหลังให้บางนะครับ กรีดข้างหน้าให้มันหนาลงนะครับผม จิกหลังให้หนา ซอยมาข้างหน้าบางๆ นะครับ นะครับผม นี่นะครับ ข้างหลังมันก็จะหนานะครับ ด้านหน้ามันก็จะบางกว่านะครับ ด้านหน้ามันก็จะลงมาน้อยกว่าข้างหลังนะครับ ข้างหลังมันจะลงมามากกว่านะครับ ค่อยๆ ไล่ไปทีละชั้นครับผมพี่บ่าว ไล่ไปทีละนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้ลงไปเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็สำหรับ อันนี้ก็ต้นนี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ กรีดไปมันก็ไม่ได้น้ำยางนะครับ ได้แค่เพียงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ายางต้นมันขาดครึ่งนะครับ อันนี้ผมก็มากรีดยางเสร็จผมก็มาสาธิตให้ดูนะครับ พอพี่เขาขอมานะครับ อยากให้สอนวิธีนะครับ ปรับความลาดเอียงของหน้ายางนะครับ จากที่ว่าลาดเอียง จากลาดเอียงมากนะครับ ไปหาลาดเอียงน้อยนะครับ ให้ผมสาธิตให้ดูนะครับ พอพี่เขาขอมานะครับผม จิกข้างหลังให้หนานะครับผม จิกข้างหลังให้หนา พอจิกได้แล้วนะครับ กรีดมาข้างหน้าให้บางลงบางลงนะครับ แต่บางนะครับ บางไม่ใช่ว่ากรีดบางจนไม่ถึงน้ำยางนะครับ กรีดตามปกตินะครับ แต่เพียงว่าเรากำหนดนะครับ ความหนาของเปลือกนะครับ ให้มันบางลงนะครับ ดูนะครับ อันนี้จากที่ผมตั้งหัวมีดนะครับ ตอนเริ่มปักมีดนะครับ มันก็จะหนานะครับ แต่พอกรีดมาใกล้จะสุดนะครับ ดูนะครับ มันจะบาง ไล่มาทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้นนะครับ ทำแบบนี้บ่อยๆ หน้ายางก็จะกลับมาปกตินะครับ บางนะครับ จิกให้หนา ทางกลับกันนะครับ ถ้าว่าหน้ายางมัน น้ำยางเริ่มไหลกลับไปข้างหลังนะครับ ก็ตั้งข้างหลังให้บาง ไล่มาข้างหน้าให้หนานะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับ หน้ายางที่ผมไล่ไปทีละมีดทีละมีดนะครับ มันก็เริ่มมาแล้วนะครับ หน้ายางเริ่มที่จะเสมอเลยนะครับผม นี่ที่ผมกรีดให้ กรีดลงเยอะๆ นะครับ เพื่อให้พี่เขาจะได้มองเห็นข้อแตกต่างได้ชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าลงมานิดเดียวนะครับ ด้านหลังลงมาเยอะนะครับ ปรับความลาดชันนะครับ ครับ สำหรับพี่ที่ว่าถามมานะครับ ว่ายางที่ว่าปรับความลาดชันจากลาดชันเยอะนะครับ ไปหาลาดชันน้อยนะครับ มีวิธีกรีดยังไงนะครับ ก็ให้ผมสาธิตให้ดูนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ตั้งข้างหลังให้หนานะครับผม แต่ว่าหน้ายางมันลาดชันแบบของผมแบบนี้นะครับ ที่ผมขีดหน้าสาธิตให้พี่ดูนะครับ หรือว่าลาดชันมากกว่าก็แล้วแต่นะครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ตั้งข้างหลังส่วนนี้ให้หนานะครับ แล้วก็กรีดไล่มาตรงที่ว่าสุดมีด ตรงที่ว่าปักมีดสุดมีดนะครับ ให้บางลงนะครับ ไล่ลงมาทุกมีดทุกมีดนะครับ พี่ไม่ต้องไปใช้วิธีนะครับ ทิ้งหน้าเก่าไปขีดหน้าใหม่นะครับ หรือว่าใช้วิธีลัดนะครับ ไม่ต้องนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะเราจะเสียหน้ายางไปเปล่าๆ นะครับ เสียหน้ายางไปฟรีๆ นะครับ ค่อยๆ ไล่มาทีละมีดทีละมีดนะครับ แต่ก็นะครับ พี่ไม่ต้องไปลัดนะครับ อันนี้มันเหมือนหน้ายางผมขีดใหม่นะครับ หน้ายางพี่เอียงประมาณนี้นะครับ พี่จะไปลัดขีดใหม่แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ 2 นิ้วนี้นะครับ มันจะเสียพื้นที่ไปเปล่าๆ นะครับ น้ำยางเราทิ้งไปเปล่าๆ นะครับ เราก็ไม่ต้องลัดนะครับผม เพียงแค่ตอนปักนะครับ ตอนปักลดระดับมีดนะครับ ลดระดับมีดลงไปให้หนานะครับ ห้ามมันกินเปลือกส่วนนี้หนานะครับ แล้วก็ค่อยๆ กรีดให้บางไล่ลงมานะครับ กรีดให้บางไล่ลงมานะครับ กรีดมาทีละมีดทีละมีดนะครับ แป๊บเดียวหน้าของเราก็เป็นปกตินะครับ นี่นะครับผม อันนี้ที่ผมกรีดสาธิตให้พี่ดูนะครับ จากที่มันลาดเอียงเยอะนะครับ ก็กลับกลายเป็นลาดเอียงน้อยนะครับ ก็ค่อยๆ ไล่มาทีละมีดทีละมีดทีละมีดนะครับ ครับ ก็ผมมาทำคลิปมาแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ